สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปพบกับแหล่งท่องเที่ยว วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งถือว่าเป็นเขาหินปูนขนาดใหญ่ 3 ลูกที่ตั้งเรียงตัวติดกัน เป็นภูเขาหินปูนดึกดำบรรพ์อายุราวๆ 2-4,000 ปี โดยมีเขาฉกรรจ์เป็นลูกใหญ่ที่สุด และอยู่ตรงกลางมีภูเขามิ่งอยู่ด้านซ้าย และเขาผาอยู่ด้านซ้ายและขวา ตั้งตระหง่านอยู่ริมทางติดถนนสายหลัก ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวสามารถแวะเที่ยวชมได้อย่างง่ายดาย การเดินทางเขาฉกรรจ์ห่างจากตัวเมืองสระแก้วไปตามทางหลวงหมายเลข 317 สระแก้วจันทบุรี ระยะทางประมาณ 17 กิโลเมตร จะถึงเขาฉกรรจ์ซึ่งอยู่ติดทางหลวงด้านซ้ายมือ ที่ตั้ง ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว และสำหรับวันนี้เราไม่ได้จะไปปีนเขากันนะคะ เพราะคาดว่าน่าจะขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวคราวหน้าไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเราจะไปให้อาหารลิงกัน ที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์จะมีลิงอาศัยอยู่นับหมื่นตัวเลยทีเดียว แต่คาดว่าตอนนี้อาจจะไม่ถึง เพราะว่าภายในวัดขาดแคลนอาหารทำให้ลิงต้องอพยพไปที่อื่น และสำหรับภายในวัดเขาฉกรรจ์จะมีร้านจำหน่ายอาหารสำหรับลิงอยู่หลายร้านเลยทีเดียว และหลักๆจะมีกล้วย ขนม แล้วก็ถั่วลิสง ซึ่งก็ไม่ได้ขายแพงมากนัก กล้วยจะอยู่ที่หวีละ 10 บาทค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ซื้อกล้วยไปแจกลิงกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่กล้าให้อาหารหรือมาท่องเที่ยว เพราะคิดว่าลิงอาจจะดุเหมือนที่เป็นข่าวที่ลพบุรีหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าลิงที่นี่ไม่ดุค่ะ แต่ดื้อนิดหน่อย ซึ่งเราไม่ควรวางอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้ เพราะน้องอาจจะขโมยอย่างแน่นอน และเวลาถือของกินในมือก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ น้องอาจจะวิ่งมาแย่งไปกินก็เป็นได้ และสำหรับบรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นมากๆ ไม่ร้อน มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว มาขึ้นเขาชมวิวกันในวันหยุดกันเป็นจำนวนมาก เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปให้อาหารลิงกัน มีลิงแม่ลูกอ่อนเยอะมากๆ ไปค่ะ ไปให้อาหารลิงกลุ่มนี้กัน และเราก็จะมาให้อาหารน้องสองตัวนี้กันนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องสองตัวนี้ไม่มีความดุร้ายเลยค่ะ แถมน่ารักมากๆเลย และน้องตัวนี้น่าจะลืมเขียนคิ้วนะคะ
ลืมเขียน
คิ้วโกนเลย ดูแล้วน้องตัวนี้น่าจะตื่นเช้าไปหน่อยค่ะ เลยรีบออกจากบ้านลืมเขียนคิ้วออกมา
แซ่บไหมแซ่บไหม เต็งข้างหลังเต็ง
เฮ้ยอย่าแย่งกันสิ
เต็งข้างหลังมีลูก จัดชอบยึกยักอ่ะ
และในคลิปเราได้แอบดูน้องสาวไปนิดนึง เพราะว่ากลัวลิงจะกัดน้องเพราะว่าเวลาน้องให้อาหารลิงชอบยึกยัก
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ลิงพวกนี้เขาจะคิดว่าเราอาจจะเป็นศัตรูได้นะคะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ลูกลิงข้างหลังเต็งระวังเหยียบนะอย่าถอยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาใจเย็นๆ
อันนี้ลูกแน่เลย เต็งข้างหลังเต็งตรงตะตุ่มเต็ง
แป๊บนึง เหยียบแล้วว่ะเหยียบหางมาเสร็จเลย
เอาตี
ใจ แยกเขี้ยวเลยนะก่อน
อุ้ยตัวนี้มีลูก
เอา แบ่งเพื่อนด้วยสิ
ลิงที่นี่เป็นแม่ลูกอ่อนกันเยอะมากๆเลยค่ะ มีลูกตั้งแต่ยังเล็กกันเลย
แล้วนั่งอะไร
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรอบๆวัดนะคะ
นั่นเนี่ย ไอ้หนุ่มตาคม
ในวัดมีลิงเยอะมากๆเลย มีทุกมุมเลยทีเดียว
เอาอีกไหม ฝาดเข้ากล้วยอ่ะ กินเยอะจัง จกไม่ทันแล้วป้าตรงนี้แม่มันคือเอาค่ะ
และน้องตัวนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าเขามีการเก็บอาหารไว้ในกระพุ้งแก้ม
3-4ลูกแล้วนะมึงอ่ะ พอแล้วไอ้เนี่ย
เอาไว้กินพรุ่งนี้เปล่า นี่มีลูก
โอ้ยกวงเขาไปถึงเลย
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรอบๆวัดนะคะ
โอ้ยังคาปากอยู่เลย
เราก็ยังให้อาหารลิงกันต่อ
เอามาให้เขาหน่อย
สูงเท่จัง
อุ้ยลูกเล็กจังเขากลัวมันกัดมือเขา
ลิงตัวนี้หน้าตาเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ
มันเตงมันกัดกันว่า
ทาผมใส่เจลมาแหลมเชียว
เอาอีกไหมล่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใกล้จะหมดละ เกาเอาเกาอีกคันด้วยอะ
โอ้โอ้โอ้เห็บเห็บโอ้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  โอ้เอาซีมาไหม ใช่มันคืออ้าปากล่ะ อ๋อเคี้ยวกล้วยมันแข็ง
กล้วยแข็ง มันก็อาปากกัด
และจะเห็นได้ว่ามีน้องตัวหนึ่งที่เหมือนจะพิการ น้องน่าสงสารมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีคนให้อาหารน้องเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยเตงอันนี้เขาพิการเหรอลูก
นี่ไงคะ น้องที่พิการ น้องสู้ชีวิตมากๆเลยค่ะ น่าสงสารมากๆ เขาน่าจะโดนกัดมาพอสมควร
ตัวใหญ่
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของภูเขาที่น้องได้อาศัยอยู่กันนะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้าภายในวัดที่ขายอาหารลิง มีทั้งกล้วย ขนม และก็ถั่วลิสงค่ะ และน้องตัวนี้กำลังกินขนมข้าวโพด
มันไม่อร่อยอะดิ
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เห็นใช้เท้าคีบด้วย
มันเป็นอาหารปลา
น่าจะไม่อร่อยแหละ มันเหมือนเป็นอาหารปลานะคะ แต่ไม่รู้ทำไมเขาเอามาให้ลิง
ถ่ายตรงนั้นอยู่ในบรรยากาศคน
อืม
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวภายในวัดค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ น้องก็จะกินอาหารได้เต็มที่ค่ะ
ข้าวกันเขาเลย ลิงขนดำของแม่อยู่ ไม่ออก เอาไม่ออกได้เหรอ ไม่เห็น เดินไปอยู่ เนี่ยไม่น้อยเก็บกระพุ้งเต็มเลย
และนี่ก็จะคือของฝากจากวัดถ้ำเขาฉกรรจ์ค่ะ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายตุ๊กตาลิง มีทั้งร้องได้และร้องไม่ได้ค่ะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ตัวละ100นิดๆเป็นราคาที่ผู้ปกครองสามารถจับต้องกันได้
ก็ไม่ร้องก็มีร้องก็มีแล้ว
วันนี้เราก็ได้อุดหนุนไป1ตัว น่ารักมากๆเลยค่ะ
อันนี้แม่ลูกนี่มีลูกด้วย อันนี้เขาเรียก แม่ลูก อันนี้เรียกลูกมัน อันนี้เขาเรียกตัวพ่อ
อืมพอครับกล้วย
จ้ะ ตัวพ่อมันจะตัวใหญ่
ไม่มีกล่องไม่มีกล่อง
มีตัวหนึ่งเป็นสีขาว
ขาว
ไม่ใส่ลูก เพลงก็ไม่มีเลย
อุ้ยหาเห็บให้กันเหรอ เห็นไหม
อ่า บนหลังคา
และน้องคนนี้เขากำลังกินยอดอ่อนจากต้นไม้นะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไม้นี้เป็นต้นอะไร แต่น้องกินอยู่นานเลยค่ะ บนต้นไม้จะมียอดอ่อนๆสีเขียว
นอนกินเห็นไหม
ง่วงเหรอ โอ้โห มันก็หลับตกหลังคาหรอก ทำไมชิวอย่างนั้นล่ะ เนาะ เอา เอาไปงานหน่อยเมื่อวานนี้
เดี๋ยว
ดูดิ โอ้บายเนาะ เนี่ยไออยู่ซอกต้นไม้อะดู
มันกินต้นไม้เปล่า
เนี่ย โอ้
นี่ดิไอตัวนี้มันกินยอดไม้ตัวนี้
น่าสงสารจัง
เต็งดูสองแม่ลูก
คุยอะไรกันอะ ลูกมึงกินไปกินกล้วยน้ำเขาวะ มึงจักหลับกูก็บ่เห็นน้ำมันดอก แต่ก็ตะกูนี่แหละ มันก็เก้าหยังล่ะลูกเอ้ย
อุ้ยสามแม่ลูก อุ้ย
เอาลูกมึงคือดื้อแท้อีอันนี้ เอาลูกมึงคือดื้อคักแท้นะ เพราะกูพาลูกกูหนีกันดอกลูกมึงดื้อ อีแม่ โอ้ยอันลูกมึงตัวนี้คือดื้อแท้นะเอามึงก็อย่ามากลัวเขา โอ้ยนี่เกาอย่าง เอาก็อย่าไปกวนเขาโอ้ย ไอ้นี่ดื้อกว่าเต็ง เอาดูกวนเขา นี่พาลูกมา
และสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพากันไปที่ไหน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ